เป็นชานา ทางไหน ไปก่อน
大橋南方向嘅列車馬上入站，請勿越出黃色安全車間空隙。
Attention please. The train bound for Lianhe Bridge South is approaching.
ว้าว สวยงาม ใช่
琶洲塔，下一站琶洲塔，去往水博院琶洲塔。
เย็นด้วย
下一站，琶洲大桥南。下一站，琶洲大桥南。The next station. 去往琶洲大桥南。
ดึก
นี่เราอยู่หน้าตึกเมื่อกี้
ใช่ ด้านหลัง อีกด้านหนึ่งลูกมันอีกด้าน เราเข้าด้านหน้า
ชมวิวแต่ชมไม่ทันแล้วเนี่ย
ในในมีมือ
แม่ดูกระดกไหม
อ่านไม่ออก
พูดถูก แล้วช่วงนั้นจะมีเมืองแม่ถ้านั่งตรงนี้คนรู้สึกว่าจะจับ
下一站，南丰。下一站，南丰。The next station is Nanfeng。
เอาไว้จับ
到了，到了，请所有乘客到请在等待下车。
啊，
ด้วย
建议走中间车道，八十米后，在红绿灯。四百米后有城市线，走右侧。一公里，三百米处有违法灯直行。前方五百米路口易走错，请注意观察，谨慎驾驶。
七十米后到达目的地。
รถไฟใต้ดินไปทางไหนวะ
กินได้ไหม เอาไหม ไม่ได้ไม่รู้
来，快来夸父炸串店尝尝鲜吧，保证让你吃十足，让你一口咬下去就停不下来。快来夸父炸串店！
ถั่วลันเตา
เออ
หรือว่าไปกินที่นู่นอันเนี้ย
夸父炸串全新产品上线了，这次我们推出了。吃货们注意了！夸父炸串全新产品上线了！这次我们推出了品上线了！这次我们推出了
ตาลูกวาวเลยอันเนี้ยอร่อย โคไก่ด้วยดิ
一口下去，脆到外酥里嫩，口感十足，
เอาเลย น้ำไม่นี่ ในนั้นแหละ
让你一口咬下去就停不下来。
พ่อ พ่อ
快来！
เป็นไงบ้างเป็นไง
ไม่เห็นอะไรอ่ะ ว่าไหม
ระวังรถนะลูก เป๊ป้าย ฝนตก ระวังลื่นระวังลื่นเป๊ ฟ้าผ่า เหมือนกันเหมือนกัน ขอเมโทร ไปลูกเร็ว
จะไปรถไฟใต้ดินแล้วไง
ไปหาห้องน้ำก่อนนู่นไงห้องน้ำตรงไป
ไม่แล้วแม่ก็ไม่รู้ว่า ไอ้ตึกที่เราถ่ายรูปอ่ะ
อ่า
แอมมีแม่กันทำไมนี่กัน โอ้โห
อันไหนอันนี้เหรอ เนาะ ไอตัวโค้งเนี่ย
ที่ว่ามันเป็นตลาดอะไรอ่ะ เราเดินถนนที่ญี่ปุ่นแหละ ข้างหน้าก็จะเป็นตลาดค้าส่งเสื้อผ้า แล้วก็มีตลาดค้าส่งของเล่นเด็กด้วยนะแถวเนี้ย แล้วก็มีตลาดค้าส่งอ่า
ก็ดีนะเย็นดี ฮะ ใช่ไซโน โมรา เล่นกับมันเล่นกับหมี
หมด ใช่ไหม อร่อยมาก แต่อูดอย่างเดียวอูด
โกนไงแมจิก
Please don't blink.
ช่วยยังไงอ่ะทำไมถึงมัน
Stay halfway.
ครึ่งหนึ่งปั๊บ โอ
เจ๋ง
้
Wait, wait, wait. Please give me one hand.
ว้าวเย
ว้าวเย
Thank
้
้
you.
Thank you อุปกรณ์กล้องมีเปล่าวะ
ไม่ได้ แม่ชอบอันนี้ แต่ว่าแม่ เอาอันนี้ดีกว่า เดี๋ยวนะขอดูอันอื่นด้วย อันนี้มีรุ่นนี้ด้วย รุ่นที่นั่งแต่ว่า นั่งได้แต่ว่ามันเป็นแบบลาก
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. If all the things you
เหนียบใช่ไหม
There are the
รู้แค่เดียวตั้งแต่ตั้งแต่หน้าชอบ
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting
ร้อยห้าสิบ
เยน
เท่าไหร่วะ ว้าว
อ๋อหมดไปอีก
เลิศ แจ๋ว
I want
หยวน
know.
อ๋อแต่เนี้ยถือว่า
Secrets start
ใช่
in your heart so slow.
เดี๋ยวที่ลูก
สบายไหม
You don't wanna
รู้สึกดีไหมแต่ที่จริงก็นั่งได้นะ
ได้
เดี๋ยวไปนั่งในห้องกัน
เออไปลองได้
โอเคแม่ไม่อยากนั่งถ้าตรงนั้นถ้าแบตเสียจะเอาไปเปลี่ยนที่ไหนอะลูกเข้าใจปะเข้าใจไหม
Turning all the wrongs into rights. Here we go. You can take me there
เอาลงบันไดไปเลยอ่ะลงลงลงก่อน
พี่ต้องถ่ายไปข้างหลัง
ของก็ยังดีไม่หนักเอาของใส่แทนลูก
โอ้ยปีก็ได้
เพราะว่าเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวได้ลง Thank you thank you พอแล้วเดี๋ยวก็ถ่ายเนี่ยระวังพอนี่นะนับพอแล้วถ่ายเป็นช็อตภาพนิ่งๆไม่ต้องกวาดไม่สวยดูตัวเองอ่ะ
没事。
มาไปทางนี้อ่ะไปโรงแรมก่อน เนี่ยร้านนี้
เป็นวิวเดิมเพราะว่า
เฮ้ยให้ตินเช็ดกล้องก่อน หมายถึงของตินอ่ะ
เป๊ะเป๊ะมายืนตรงกลางไงอยู่กลางถนนเลย พอแล้วเป๊ะ เดี๋ยว ไม่ใช่การ์ดพ่อเหลือน้อยแล้วเดี๋ยวไม่มีการ์ดใช่ ตก ได้ go
อย่างหอมเลยอะเมื่อกี้
ใช่ ได้อยู่แล้ว
น่าจะไม่ให้ขึ้นแล้วปะ โอเค อุ้ยตรงนี้ก็สวยพี่